ค่ะ ชื่อครูเบลนะคะ สุธีรานนท์จิราค่ะ
วันนี้เราก็จะมาถามเกี่ยวกับที่มาที่ไปของร้านนะคะ ว่าคุณครูมีที่มาที่ไปของร้านอย่างไร
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็ กว่าจะมาเป็นครูวันนี้เนาะเราก็ แรกเริ่มเลยคือคุณแม่ชอบทำเขาเรียกว่าชอบดูขนมเค้กดูขนมสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณแม่ก็ ส่งครูไปเรียนตอนนั้นครูเรียนไกด์ครูเป็นไกด์ก็เขาก็ส่งไปเรียนก่อนก็ ส่งไปที่ในไทยก่อนในไทยก็ไปเรียนที่แรกก็โอเคทำออกมาแล้วก็เออพอมันไปวัดไปวาได้แบบทำออกมาแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรก็โอเคที่แรกจบ เขาก็ส่งไปที่ใหม่อีกขนมตัวใหม่อีกส่งไป อ่าที่ต่อก็โอเคทีนี้ทำออกมาแล้วโอเคใช่ไหมคะเขาก็เริ่มมาให้ไปเรียนที่ต่างประเทศละ เขาก็เพราะว่าอ่าตอนนั้นเนี่ย อ่าวงการขนมอะค่ะวงการเบเกอรี่ยังไม่มีขนมแนวมุ้งมิ้งแนวการ์ตูนแนวอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็เลยอ่าประเทศแรกเริ่มก็จะมีที่ไต้หวัน ไต้หวันก่อนแล้วก็ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางแถบนู้นเขาก็จะมีแนวการ์ตูนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แม่ก็เลยส่งครูไปไต้หวันก่อน ส่งไปที่ไต้หวัน ก็เรียนเขาก็จะมีล่ามภาษาอังกฤษอยู่แล้วเพราะว่า อ่ามีล่ามภาษาอังกฤษให้เขาก็สอนภาษาจีนนะคะก็ครูก็ไปเรียนเดือนแรกก็กลับมาโอเคทำแล้วสวยอ่า ครั้งแรกส่งไปก็ไปเรียนใหม่เรียนเรื่อยๆไปไต้หวันช่วงนั้นก็คือไป เดือนละหลายครั้งเลยเพราะว่าเรียนในคลาสหนึ่งเนี่ยก็วันหนึ่งจบหนึ่งขนมอีกวันหนึ่งก็หนึ่งขนมก็จะเหมาเป็นเหมาเป็นคอร์สไปเลย อ่าพอกลับมาที่ไทยปุ๊บเราก็ดูว่า วัตถุดิบบางชนิดเนี่ยในไทยไม่มี เราก็ต้องมาดัดแปลงรสชาติเป็นของคนไทยเป็นแป้งไทยวัตถุดิบไทย พอเราเริ่มลองทำได้สักพักหนึ่งอะค่ะลองลองทำกินเองนะ ว่าเฮ้ยมันก็โอเคทีนี้เราเปิดขายเราเปิดขายเราเปิดขายแบบโดยที่เราไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะเราก็เปิดออนไลน์คือถ่ายรูปขนมเราแล้วโพสต์ลงในกลุ่มเบเกอรี่ พอเราโพสต์ในกลุ่มเบเกอรี่เนี่ยก็จะมี คนให้ความสนใจเขาก็สั่งมาเลยสั่งสั่งสั่งช่วงนั้นเนี่ยช่วงแรกๆเลยเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วเนี่ยครูก็ส่งโดยการที่นัดรับตามสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ส่งส่งทีนี้ผลตอบรับมันดี เขาก็แบบ เฮ้ยทำไมไม่ทำทำไมไม่สอนทำไมไม่เปิดสอนแนวนี้เนี่ยในไทยยังไม่ค่อยมีนะแนวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออยังไม่ค่อยมีเขาก็ สอนเถอะอยากเรียนอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ก็ลองเปิดคลาสโดยการที่อัดเป็นคอร์สออนไลน์ก่อน เพราะเรายังไม่มีพื้นที่ตอนนั้นยังอยู่คอนโดยังไม่มีพื้นที่ในการที่จะสอนแบบ private ในการสอนตัวต่อตัวค่ะ ก็ อ่า เริ่มสอนก็ตั้งกล้องเนี้ยตั้งมีขาตั้งกล้องตัวนึงแล้วก็อัดคลิปสอนไป ปรากฏว่าเราขายเราก็ลงว่าเราสอนแล้วนะอะไรเงี้ย ผลตอบรับดีมาก ผลตอบรับลูกค้าออนไลน์แบบมาเรียนคลาสออนไลน์แบบดีมากๆ ก็เลยเริ่มมีขนมตัวที่สองขึ้นมาตัวที่สองตัวที่สามอัดคลาสเรื่อยๆ แล้วก็ผลตอบรับก็ยังดีดีเรื่อยๆดีดีทุกตัวขนม ทีนี้เริ่มมีคนประมาณว่าเหมือนเรียนออนไลน์แล้วทำไม่เป็น อ่าเขาก็เลยเออครูขอแบบว่าอยากเรียนตัวต่อตัวเพราะว่าเรียนออนไลน์เนี่ยเราไม่สามารถรู้ว่าจับยังไงทำยังไงในคนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะ อ่าครูก็เลยทีนี้ก็เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ เอาที่มันแบบว่ามีพื้นที่ในการสอนได้ เราก็เริ่มเปิดสอน private เปิดสอน private ปุ๊บ เออก็ผลตอบรับดีทีนี้ก็เลยสอนมาประมาณแปดปี เจ็ดถึงแปดปีได้ในการสอนแบบตัวต่อตัวในการคลาสออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะคลาสออนไลน์ด้วยแล้วก็คลาส private ด้วยแต่แรกเริ่มเนี่ยเราเริ่มมาจากคลาสออนไลน์มาจากธุรกิจออนไลน์ก่อนแล้วก็ถึงจะมาเป็นแบบ เป็น แนวนี้เนาะ ทีนี้พอก็สอนมาได้เรื่อยๆก็พอยุคโควิดเนาะมันก็สอนไม่ได้แล้วก็ พบปะกันไม่ได้ก็จะมีแค่คลาสออนไลน์ทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนที่อยู่ก็คือ พอได้ย้ายมาอยู่สุโขทัยทีนี้เรามีพื้นที่แล้วที่บ้านเรามีพื้นที่แล้ว เราก็เริ่มทำป้ายเริ่มทำประชาสัมพันธ์ก่อน เอารูปขนมตัวเองเนี่ยไปลงในกลุ่มอร่อยเหาะเจาะสุโขทัยใช่ไหมคะเราก็เช็คดูแล้วว่า สมาชิกในกลุ่มเนี้ย มันเยอะ อ่ะคนยังไงคนก็ต้องผ่านตาบ้างเราก็เอาไปโพสต์ก่อน เอาไปโพสต์ว่าเราจะเปิดวันนี้นะวันที่เท่านี้นะใช้ระยะเวลาในการประชาสัมพันธ์เราโพสต์ลงเอาขนมที่เราเคยทำเคยสอนเคยอย่างเงี้ยเอาลงหมดเลยทีนี้เฮ้ยผลตอบรับมันดี ทุกคนแบบทักมาถามทักมาอะไรอย่างเงี้ยคืออยากรู้ อยากมาชิมว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเราก็ เราก็ ว่าเออรู้แล้วว่าผลตอบรับมันน่าจะดีมาก ครั้งแรกที่เปิด ก่อนก่อนที่จะเปิดเนี่ยเราสั่ง ทั่วเลยสั่งรู้เลยว่า สุโขทัยมีร้านเค้กร้านที่ไหนบ้าง อ่ะร้านเค้กที่ไหนบ้าง อ่ามีกี่ร้านที่ดังเราก็เช็คหมดเลยเราเช็คในกลุ่มว่าเขามาโพสต์ลงอะไรบ้างเขาขายขนมแนวไหนมีขนมแบบนี้ไหมแบบที่เราขายหรือเปล่า ซึ่งเราก็สั่งมาเราก็สั่ง ไลน์ แมนมาชิมหรือว่าเราก็ไปซื้อมา ร้านนี้ขายอันนี้ร้านนี้ขายอันนี้ดังร้านนี้ไม่ดังเราก็มากินหมดเลยชิมหมดเลยว่ารสชาติเนี่ยคนสุโขคนสุโขทัยเนี่ยเขากินแนวไหนกัน เขากินแนวไหนเขาติดหวานหรือเปล่าเขาอะไรอย่างเงี้ยพอพอเราพอเราชิมปุ๊บเรารู้เลยว่า มันไม่มีที่ไหนเหมือน เหมือนของเรา รสชาติคือต่างกันหมดเลย ต่างกับต่างกับที่ครูทำ ครูว่าอ่ะโอเคอันนี้คือจุดแข็งของเราแล้วว่าหนึ่งเรามี ความน่ารักในตัวขนมซึ่งที่นี่หาไม่ได้ อ่ะอันนี้เป็นจุดแข็งจุดแข็งจุดแข็งมากๆเลยที่ว่าเพราะว่าในการทำ วาดลายการ์ตูนลงในตัวขนมอะค่ะ แต่ละคนเนี่ยลายเส้นมันไม่เหมือนกันจะไม่มีใครสามารถวาดออกมาแล้วเหมือนกันได้ ซึ่ง ครูก็มั่นใจในระดับหนึ่งเนาะว่าก็ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้อ่าครูก็โอเค เรากล้าที่จะเปิดเราก็ลงทุนเลยทำป้ายทำร้านทำ ที่บ้านนะคะทำตู้สั่งทำทุกอย่าง เพราะเราเชื่อว่าเราขายได้แน่ยิ่งเราชิมรสชาติแล้วโอเคเราขายได้แน่ๆ อ่ะทีนี้พอ พอพอเราสั่งมาชิมปุ๊บเราก็ดูเขาขายกันที่ราคาเท่านี้ อ่าเหมือนยกตัวอย่างเช่นร้านหนึ่งขายเค้กส้มในราคาเจ็ดสิบบาทต่อหนึ่งชิ้นคือชิ้นสามเหลี่ยมเนาะเราก็มาดูว่า ถ้าของเราเนี่ยเราไม่ขายแบบชิ้นสามเหลี่ยมเราจะขายในชิ้นที่มันลูกค้าอิ่มกว่า อ่าเป็นเป็นก้อนกลมเล็กๆใช่ไหมคะ แต่ลดราคาลงมาถูกกว่าอันนี้เราก็ดึงลูกค้าได้มากกว่าอืม เราก็เราก็ลอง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 ทีนี้พอวันเปิดวันแรกครูก็ ของครูเนี่ยร้านครูเนี่ยจะไม่มีแบบว่าจะไม่ค่อยมาแบบให้ลูกค้าสัญจรโดยการ มาหน้าร้านแล้วมาซื้อจะให้สั่งจองก่อน จะให้จองก่อนแล้วก็ เราก็ทำตามออเดอร์ถ้ามันเหลือเราค่อยเอาวางหน้าร้านซึ่งปกติมันก็จะไม่ค่อยเหลือ <laughs> มาขาย ผมก็วันแรกก็ลงไปก็ไม่คิดว่ามันจะหมด เอาวันแรกหมดเอาโอเคพอวันแรกหมดครั้งที่สองลูกค้าเดิมที่สั่งครั้งแรกกลับมาซื้ออีก อ่ะหมดอีกครั้งที่สามลูกค้าเดิมลูกค้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองกลับมาซื้อใหม่หมดเลย ก็เออแสดงว่า เขามีกำลัง คนสุโขทัยมีกำลังซื้อเพียงแต่ว่าเขายังไม่เจอร้านที่มันโอเค เขาอาจจะต้องไปไกลถึงพิษณุโลกเพื่อที่จะได้เจออะไรที่มันแบบในเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในสุโขทัยอาจจะยังไม่ค่อยมีเราก็อ่ะโอเคแล้วก็เปิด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  ทีนี้กลายเป็นว่าทุกรอบที่เปิดคือหมด คือจะไม่เหลือเลย อืมแล้วก็ เราก็เช็คแล้วว่าอ่าโอเคคนมีกำลังซื้อเพียงแต่ว่า เขายังไม่เจออะไรที่เขาสนใจจริงๆอืมอันนี้ก็ อ่าเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงมาเปิดที่นี่อ่าเพราะว่าเราย้ายที่อยู่มาที่นี่แล้วเราก็ เราเราเราเป็นครูสอนมาเราก็ พอจะมีความรู้ด้านนี้เราก็เลยลองทำเต็มที่แล้วมันก็ผลตอบรับที่ดี จุดอ่อนจุดแข็ง ของร้านเลยก็คือว่า ลายขนมน่ารัก อืมทำให้ดึงดูดลูกค้า ลูกค้าลูกค้าแบบเหมือนเด็กๆเด็กๆเขาชอบพอเด็กๆเขาชอบปุ๊บเขาก็จะบอกแม่พามาซื้อหน่อยพอแม่พามาซื้อเนี่ยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่กลายเป็นชอบหมดอ่าเราเราก็เลยได้มาจากการที่ว่าเราขนมเราน่ารักก่อนเพราะว่าทุกคนไม่สามารถรู้หรอกว่าทุกคนเห็นรูปอย่างเดียวอะค่ะทุกคนไม่รู้หรอกว่าขนมชิ้นนี้อร่อย สิ่งเดียวสิ่งแรกที่ลูกค้าเนี่ยควรจะสนใจเนี่ยก็คือภาพลักษณ์ขนมรูปลักษณ์ขนมถ้าเกิดรูปลักษณ์ขนมไม่สวยไม่น่ารักไม่น่าทานต่อให้อร่อยแค่ไหนเขาก็ไม่ซื้อเขาอาจจะซื้อครั้งแรกอะเอามาลองซื้อแล้วก็ไม่ซื้ออีกเลยเพราะว่ามันมันไม่อร่อยแต่ถ้าเกิดสมมุติของเราสวยแล้วยังไงลูกค้าก็เข้ามาสวยแล้วอร่อยด้วยมันก็จะยิ่งกลายเป็นจุดแข็งของเราว่าเราสวยก่อนนำหน้าแต่สวยและแถมด้วยอร่อยไปอีกมันก็จะยิ่งยิ่งแบบประสบความสำเร็จมากขึ้น
แล้วรายได้ต่อเดือนต่อวันของครูเบคนี่มันเป็น
อ่า รายได้ต่อวันต่อเดือนอันนี้เนี่ยคืออย่างที่ครูบอกว่าครูเนี่ยไม่ได้สอนเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ขายแบบหน้าร้านเนาะเราก็จะรับออเดอร์เป็นวันเป็นวันไปซึ่งพอรับออเดอร์เป็นวันเนี่ยขนมแต่ละชนิดเนี่ยเราจะขายไม่เหมือนกันต่อวันเพราะว่าอะไรหนึ่งเราไม่อยากให้มีเขาเรียกของเหลือเหมือนลูกค้าจะระแวงว่าอันนี้ขายแล้วเมื่อวานมาขายวันนี้ต่อลูกค้าจะตัดเรื่องนี้ไปได้เลยเพราะว่าเราทำเมนูไม่เหมือนกันเลยสักวันหนึ่งวันนี้ทำเค้กตัวนี้อีกวันหนึ่งทำเค้กตัวนี้มันจะไม่เหมือนกันเลยลูกค้าก็จะสบายใจได้ว่าอ๋อเขาไม่ได้เอาของเก่ามาขายอืมและขนมในอ่าต้นทุนของในแต่ละขนมเนี่ยแต่ละขนมแต่ละชนิดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งบางชนิดเหมือนอย่างที่ครูบอกว่าครูเรียนจากต่างประเทศเรียนจากไต้หวันมาวัตถุดิบแต่ละชนิดเนี่ยบางอย่างก็ต้องสั่งตรงมาจากไต้หวันอืมก็ต้องคือเป็นวัตถุดิบที่นำเข้าครูก็เลยเปิดร้านได้แค่วันพฤวันอังคารกับพฤหัสเพราะว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องกลับกรุงเทพเพื่อไปเอาวัตถุดิบที่เรานำเข้าเข้ามาเนี่ยจากไต้หวันเนี่ยไปเอาที่ร้านที่กรุงเทพกลับมา ซึ่งถ้าเกิดตัวไหนใช้วัตถุดิบที่มันเป็นของพวกต่างประเทศเนี่ยต้นทุนต้นทุนมันก็จะสูงมากเราก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ชิ้นละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อขนมชนิดนั้นแต่ถ้าเกิดเค้กบางอย่างที่อ่าเราหาสามารถหาวัตถุดิบได้จากแถวนี้จากในแมคโครจากอ่าร้านเบเกอรี่ตรงนี้ต้นทุนมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชิ้น ซึ่งถ้าจะให้ระบุตัวเลขในแต่ละวันว่า วันหนึ่งกำไรกี่บาทมันก็ คือมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าขนมเราขายแต่ละวันนั้นเนี่ยเราขายของแพงเราขายขนมที่มันว่าต้นทุนสูงหรือเราขายขนมที่ต้นทุนต่ำราคามันจะเอ่อตัวเลขมันจะไม่เหมือนกันแต่ว่า คร่าวๆเลยก็ประมาณอ่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของต้นทุนขนมชนิดนั้นค่ะ
แล้วครูเบลมีการจัดทำบัญชีอย่างไรคะ
ค่ะสำหรับบัญชีเนี่ยอ่าทางร้านเนี่ยก็ เราจะเราพอเราจะเปิดร้านที่นี่ปุ๊บเราจะไปเปิดบัญชีอีกบัญชีหนึ่งเลยเป็นบัญชีของร้านโดยเฉพาะ ซึ่ง เราก็จะให้ลูกค้าที่จองขนมในวันที่เราเปิดรับขนมอะค่ะโอนเข้ามาโอนเข้ามาก่อนเพราะครูเนี่ยจะไม่จะไม่ให้มาจ่ายหน้าร้านเพราะว่าเรากันเราก็ save ตัวเองในระดับหนึ่งว่าถ้าเขาไม่มาจ่ายเราจะทำยังไงขนมเราก็จะเสียอ่าเราก็จะให้เขาโอนมาก่อนจ่ายมาก่อน โอนมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ้างหรือว่า อ่าโอนมาเต็มบ้าง ก็ ให้เขาโอนเข้าบัญชีที่เราเปิดใหม่ จะไม่ให้ไปยุ่งกับบัญชีอื่นบัญชีที่สอนออนไลน์ก็จะแยกบัญชีไปเลยบัญชีร้านนี้ที่สุโขทัยก็จะเป็นบัญชีนี้โดยเฉพาะ เวลาที่เราซื้อของเราก็จะใช้บัญชีเนี้ยบัญชีที่เราเปิดของร้านเนี่ยซื้อเราจะไม่เอาเงินเอาไม่เอาเงินส่วนตัวไม่เอาเงิน ที่ขายคลาสเรียนได้มาซื้อของแล้วเราก็จะมีการจด เวลาสมมติเราโอนโอนจ่ายเราก็จะมีการจดว่า อันนี้ค่าวัตถุดิบอันนี้อันนี้นะเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในแต่ละวันนะคะ เราก็จะมาดูว่าครูเนี่ยจะทำการสรุป ไว้เลยว่าขนมชนิดนี้ต้นทุนเท่านี้ราคาขายเท่านี้ครูจะได้กำไรเท่านี้ ก็จะมีแยกไว้ละก็ก็จะตั้งจะตั้งไว้เลยว่าขนมชนิดชนิดไหนชนิดไหนต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูว่าโอ้วันนี้เราขายเค้กส้มเราขายเค้กช็อกโกแลตเราก็ไปดูต้นทุนแล้วเราก็มาสรุปเป็นกำไรว่าวันนี้เราได้กำไรเท่านี้เพราะเราว่าเราตั้งแผนไว้แล้วว่าเรามีกรอบไว้แล้วว่าทุกขนมเรามีต้นทุนกำไรกี่บาทอืมเราก็ เอามาสรุปได้ง่ายๆในแต่ละวันว่าเราขายอันนี้นะได้กี่ชิ้นต้นทุนต่อหนึ่งชิ้นได้กี่บาท อ่าต้นทุนต้นทุนหนึ่งชิ้นกี่บาทกำไรกี่บาทอะไรเงี้ยและเรามีส่วนลดให้ลูกค้าด้วยอ่า ถ้าเกิดวันไหนใจดีหน่อยอารมณ์ดีลดเยอะ <laughs> เราก็เหลือต้นทุนก็เหลือกำไรนิดหน่อยเพราะเวลาลูกค้ามาซื้อเนี่ย ส่วนมากถ้าเกิดมาจ่ายที่เหลือหน้าร้านครูก็จะตัดเศษให้หมดเลยเออก็จะเลขกลมๆให้เขาอะไรเงี้ยเออ ก็จะเหลือกำไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่า เอ่อ ขายเอาอะไรขายเอาสนุก เพราะว่า มันพอลูกค้ากลับมาเนี่ยค่ะ อ่าธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันการันตีจากเรื่องเงินอย่างเดียวไม่ได้เนาะ มันจะ มันจะบอกว่าประมาณว่าถ้าเกิดลูกค้าเขากลับมาซื้อซ้ำ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามกลับมากลับมาเรื่อยๆนั่นคือเราประสบความสำเร็จแล้ว ผลตอบรับลูกค้าและลูกค้าไปบอกต่ออันนี้คือเราประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ อืม เราอย่าอย่าประมาณอย่าอย่าวัดแค่เราได้เท่านี้กำไรหมื่นหนึ่งต่อวันเราประสบความสำเร็จวันไหนไม่ถึงหมื่นเราไม่ประสบความสำเร็จอันนี้ไม่ได้ ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจคือลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเรื่อยๆแล้วไปบอกต่อว่าร้านเราดีไม่มีติอะไรเงี้ยอันนี้คือเราประสบความสำเร็จแล้ว ค่ะอืม
พวกเราก็ขอขอบคุณคุณครูนะคะที่ให้การสัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะยินดีมากเลย
พวกเราก็ขอจบการ สัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ